อ่าสวัสดีครับอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นการอ่าทำ อ่าเหล็กกลมนะครับที่เอามาต่อกันแบบนี้ให้มันไม่มีช่องว่างนะครับให้เอามาเชื่อมได้นะครับ อ่าโดยที่ไม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้มันจะ อ่ามันจะเชื่อมไม่ได้นะครับมันจะมีช่องว่างเยอะนะครับ อ่า เราจะทำไงครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นสนิทแบบนี้ได้อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มจากไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์มันจะมีอ่าตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราปรับได้นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ อ่าที่ปรับมันก็จะอยู่ตรงนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ อ่าแล้วก็อันดับแรกเราก็มาขันตรงนี้ครับ ปรับให้มันอยู่ที่ สามสิบองศานะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ปรับให้มันได้แบบนี้ครับเห็นไหมครับจะมีเส้นอ่าตรงนี้ให้มันตรง นะครับ ให้มันตรงๆนะครับ อ่า นี่ครับมันเส้นมันจะตรงกันสามสิบนะ แล้วก็ทำการล็อก อ่าเลย ทำการล็อกแล้ว เป็นแบบนี้นะครับ อ่าอ่าต่อไปนะครับ เอ่อเหล็ก ชนแบบนี้นะครับมันจะมีช่องว่างอยู่แบบนี้นะครับ อ่าเหล็กอันตัวนี้ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ เราหาจุดกึ่งกลางมันนะครับ อ่า นี่ครับมันจะมีรอย เส้นอยู่นะครับ เราเอาตัวนี้เป็นหลักอ่า เรารอยตัวนี้นะครับ มันจะมีเป็นรอยใช่ไหมนี่เอารอยตรงนี้นะครับ อ่ารอยของเหล็กนะ เหล็กที่มันต่อติดกันนะครับ นี่ครับ เอารอยตรงนี้เป็นหลักนะครับ อ่าโดยเราจะใช้ดินสอนี่นะครับ ขีดไว้เลย อ่าแบบนี้นะครับ ขีดไว้เลยแบบนี้ อ่าทั้งสองฝั่งนะครับเล็งด้วยสายตาก็อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าแค่นี้พอนะครับ อ่าแล้วทีนี้นะครับ เราก็เอามาใส่กับเครื่อง เออ นี้ได้เลยนะครับ กับเครื่องอ่าไบไฟเบอร์ได้เลยนะครับ อ่าเราก็ทำการเล็ง อ่าเล็งตรงนี้นะครับ เล็งเล็งให้มันตัดตรงปลายพอดีนะครับให้มันตัดมาแบบนี้ นี่ครับตรงที่ผมจะขีดไว้จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเวลาเอาไฟเบอร์กดลงมามันจะ อ่าตรงปลายพอดีเห็นไหมครับอ่า แล้วก็แล้วเราก็ทำการล็อกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกันนะครับ พอตัดเสร็จนะอ่าพอตัดเสร็จนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม จะ ปลายพอดีอีกด้านนึงก็ อ่าตรงปลายนี้เช่นกันนะครับ ตัดมาอย่างนี้แล้วก็มาใส่แบบนี้นะครับแล้วมาดูกันเลยนะครับ อ่าเราก็จะได้แบบนี้มานะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาทำการ เจียขี้เหล็กออกให้หมดก่อนนะครับ พอเราตัดเสร็จนะลองเอามาใส่เหล็กดูนะครับ มันก็จะพอดีเลยนะครับเห็นไหมมันจะแนบสนิทกันเลยนะครับ อ่าเราสามารถเอาไปเชื่อมต่อได้เลยนะครับ นี่ มันจะสนิทเลยนะ อ่า เราจะไปเจีย อันนี้ออกก็ได้นะครับ อ่าพอเราเจียเสร็จนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะใส่ได้พอดีเลยเห็นไหมครับอ่า มันจะแนบสนิทกันเลยเราไปเชื่อมต่อก็ได้ครับนะครับ เอาไปเชื่อมต่อก็ได้เลย นี่จะพอดีเลยนะครับ วิธีนี้ก็จะใช้ได้เฉพาะเหล็กที่มีขนาดเท่ากันนะครับ อ่าเหล็กต่างขนาดกันใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่า ก็เป็นสาระดีๆนะครับมามาให้ทุกคนได้ดูกัน อ่าแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป นะครับ